ค่ะ ขอฝากร้านนี้เลยค่ะริมทาง ผ่านไปผ่านมาก็แวะซิมได้ค่ะ ว่ารสรสชาติจะเป็นแบบใดสิเทียบภัตตาคารเพิ่นได้บ่หรือว่าจั่งใดค่ะ
อืม
นี่แหละ
ไอ้นี่คือเส้นผัดไทยแท้ๆนะครับ
นี่แหละความอร่อยตรงนี้แหละ
ความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ
น้ำซอส ก็การทอดแต่ก่อนก็ชอบเป็นคนชอบทำอาหาร
ครับ
แล้วก็ไปได้สูตรมาจาก สุราษฎร์ไปอยู่เกาะสมุยอยู่สามเดือนร้านนี้แหละ
อ๋อเมื่อก่อนไปอยู่ที่ภาคใต้ด้วย
ผัดไทยหอยทอด
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ จุดที่พาท่านผู้ชมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าถนนเส้นลาดใหญ่คอนสวรรค์นะครับ ก่อนจะเข้าถึงตัวอำเภอนะครับ ก็จะมีร้านค้าสไตล์ประมาณ modern trade นะครับ ตั้งเรียงรายอยู่หลายร้านนะครับ แต่วันนี้ที่พาท่านผู้ชมมาที่นี่จะพามาพิสูจน์ ผัดไทยสูตรโบราณนะครับของคุณแมว ความโดดเด่นก็คือเส้นนี้ใช้เส้นจันทร์นะครับนำเข้าจากต้นตำรับเลยเดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมมาพิสูจน์ความอร่อยด้วยกัน ของคุณแมวนี่เป็นผัดไทยจริงๆเลยนะครับบางร้านก็จะเขียนว่าผัดไทยแต่ก็เป็นผัดหมี่แล้วคุณแมวเนาะบางที่นะครับ
จ้ะ แต่บางที่ก็จะเป็นผัดหมี่
ก็เติม ครับก็เติมน้ำมันนิดนึงแล้วก็หอมแดงนะครับ
อันนี้ แดง
แล้วก็จะผัดให้หอมเนาะ
ค่ะผัดให้หอม โคโค่หวาน
ครับ นี่คือกุ้งนะครับเติมลงไปคือกุ้ง
กุ้งแห้ง
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับคุณแมวมีหมูมีทะเลไหมครับ
มี มีค่ะแต่ร้านจะปกติจะทำเป็นรวมให้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับเผื่อบางคนแพ้อาหารทะเลอย่างนี้ก็บอก
ค่ะ และอาหารทะเล
แม่ค้าได้นะครับบอกคุณแมวได้ ครับแต่ถ้าไม่บอกก็คือรวม ตอนนี้ก็เติมพวกกุ้งพวกหมูลงไปแล้วครับ
สูตรโบราณจริงๆมีชิ้นมะขามเปียกมะขามเปียกด้วยนี่แหละสูตรโบราณ
อ๋อ อ๋อ คือมะขามเปียกเขาจะมีความเปรี้ยวแบบนุ่มๆเนาะเปรี้ยวออกหวานๆครับ
ใช่ค่ะ ไม่เราไม่ใส่น้ำส้ม
จากนั้นก็เติมเส้นครับ
เติมเส้นค่ะ
เส้นนี้เส้นจันทร์เลยใช่ไหมครับหรือเส้น
ค่ะเส้นจันทร์
อ๋อเส้นจันทร์
แต่ถ้าไม่มีเราก็ใส่ใช้เส้นเล็ก
อืม
แต่เราจะแล้วแต่ลูกค้าอยากทานเส้นอะไร
จากนั้นก็เติมน้ำปรุงรส
น้ำซอสที่ปรุงไว้แล้วค่ะ
ครับ
แต่ไม่เน้นน้ำมะขามเปียก
อืมครับ เดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมมาพิสูจน์ความอร่อยด้วยกันนะครับร้านผัดไทยแมว นี่ตอนนี้กลิ่นหอมมาแล้วนะครับ
บางคน เราจะไม่ใช้น้ำเราจะเอาน้ำซอสเลย
อ๋อครับ
ร้านนี้จะน้ำซอส
เฉลี่ยวันหนึ่งเส้นละหมดวันละกี่กิโลคุณแมว
ประมาณสี่กิโล
จากนั้นก็ถั่วงอกครับ ความแตกต่างระหว่างผัดไทยกับผัดหมี่คุณแมวมันต่างกันตรงไหน
ผัดหมี่เขาจะ ที่ที่ผัดประจำก็ไม่ได้ใช้น้ำมะขามเปียก
แล้วก็ไม่ได้ใส่ไอ้เต้าหู้หั่น
ไม่ได้ใส่ของเต้าหู้ไม่
ลูกเต๋าเนาะ
ค่ะ
อ๋อเขาจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ
ผัดไปเรื่อยๆให้นิ่ม
ให้เส้นเขานุ่ม
มันจะนุ่มเหนียวนุ่มน่ากิน
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นอาการที่เสร็จแล้วนะคะ
อืมมีพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
พอเสิร์ฟแล้ว ไม่แพงนะคะห้าสิบบาท
ก็ปริมาณถือว่าให้เยอะนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาท่านผู้ชม มาชิมผัดไทย ของคุณแมวด้วยกันครับ ความโดดเด่นน่าจะอยู่ที่เส้นนะครับเส้นคุณแมวใช้เส้นจันทร์ก็จะมีหมูมีกุ้งมีหมึกนะครับ เส้นนี้จะนิ่มนะครับ นิ่มเพราะว่า คุณแมวจะใช้เวลาผัดนานนิดนึงเส้นนี้จะนิ่มแล้วก็นุ่ม รสชาติถือว่าลงตัวโอเคนะครับ เผื่อท่านผู้ชมชอบรสจัดจ้านก็เติมพริกนิดหน่อย จบแล้วครับ คุณแมวสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับร้านคุณแมวนี่ก็คือขายประเภทผัดไทยนอกจากผัดไทยมีอะไรบ้างครับ
มีผัดซีอิ๊วราดหน้า สุกี้แห้งน้ำค่ะ
เอาเกี่ยวกับเส้นเนาะ
ใช่เกี่ยวกับ
คุณแมวเรามาตั้งร้านกี่โมงครับ
ประมาณเจ็ดโมงค่ะเจ็ด
ลูกค้ามาทานได้เจ็ดโมง
ค่ะ
อ่าถึงกี่โมง
ประมาณสองทุ่มโดยประมาณค่ะ
อ๋อขายเลิกค่ำเหมือนกันเนาะ
เลิกค่ำ
แล้วมีวันหยุดไหมครับ
ก็แล้วแต่มีธุระถึงจะได้หยุดค่ะ
อ๋องั้นแสดงว่า
ปกติทุกวันค่ะ
ปกติ ขายทุกวัน
ขายทุกวันค่ะ
จุดที่เราขายนี่เขาเรียกว่าถนนอะไรครับเนี่ย
คอนสวรรค์ลาดใหญ่ค่ะ
คอนสวรรค์ลาดใหญ่เนาะ
ค่ะ
ร้านคุณแมวจะอยู่ริมทางเลยนะครับผัดไทยริมทางของจริง
ริมทางมีสังเกตง่ายๆนกเป็ดน้ำ
อ๋ออยู่
หุ่นนกตรงนี้ค่ะ
ด้านหลังจะเป็นบึงหนองแวง
บึงหนองแวงค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอคอนสวรรค์นะครับ
ค่ะ นี่แหละ
ไอ้นี่คือเส้นผัดไทยแท้ๆนะครับ
นี่แหละความอร่อยตรงนี้แหละ
แล้วอีกอย่างสำคัญก็คือคุณแมวเขาจะค่อนข้างใช้เวลาเนาะตอนผัดเนาะ
ก็ผัดใช่ไหมให้นุ่มให้นุ่ม
ให้เส้นเขาแบบนิ่มจริงๆนะ และความอร่อยน่าจะอยู่ที่น้ำปรุงรสที่ทำเอง
ทำเองค่ะ
โดย
แล้วไม่เก็บไว้นานเราจะทำอาทิตย์หนึ่งจะทำสองรอบ
น้ำมะขามเปียกนะครับ ไอ้นี่เราเราทำเองไหมน้ำมะขามเปียก
ทำเองหมดทุกขั้นตอน
อ๋อเราก็คัดคัดเองเลยนะ
ทำเองทำเอง
อ๋อ น้ำมะขามเปียกก็ทำเองนะครับ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ
น้ำซอส ก็สารกระบุกกันบูดเราไม่ใส่
คุณแมวสูตรผัดไทยนี่เราไปเรียนรู้มาจากไหนครับ
ก็แต่ก่อนก็ชอบเป็นคนชอบทำอาหาร
ครับ
แล้วก็ไปได้สูตรมาจาก สุราษฎร์ไปอยู่เกาะสมุยอยู่สามเดือนร้านนี้แหละ
อ๋อเมื่อก่อนไปอยู่ที่ภาคใต้ด้วย
ผัดไทยหอยทอด ค่ะก็
อ๋อ
เขาไม่ได้สอนเราหรอก
ครับ
แต่เราจำเอาว่า
อ๋อ
จำสูตรเอาว่าเขาใช้อะไรค่ะคือพักเราจำเพราะเราเป็นคนสนใจทำอาหาร
ครูพักรักจำอ่ะเนาะ ครับ ก็เลยตัดสินใจมาเปิดที่
เออที่ช่วงทานเราช่วงโควิดด้วย
บ้านเรา อ๋อเปิดมากี่ปีแล้วครับผัดไทย
ตรงมาอยู่ตรงตรงนี้ตรงหน้าอำเภอนะแต่ก่อนอยู่ฝั่งทางนู้น
ครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วกี่ปีแล้วครับ
เนี่ย เกือบสามปีแล้วค่ะตุลาก็ครบสาม
อ๋อ ครับผม เพื่อท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาอยากพิสูจน์ความอร่อยนะครับผัดไทยคุณแมวร้านจะตั้งอยู่ก่อนถึงไฟแดงเนาะ
ค่ะคนดูก็ได้
ก่อนถึงสามแยกไฟแดงหน้าที่ว่าการอำเภอคอนสวรรค์นะครับจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ผมจะปักไว้ใต้คลิปนะครับ มีลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับ วัตถุดิบก็ใหม่สดทุกวันแล้วคุณแมวเนาะ
ค่ะ ไม่เอามาตุนค่ะ
อืม
วันต่อวัน
ครับ
ค่ะ ก็ฝากร้านนี้เลยค่ะริมทาง ผ่านไปผ่านมาก็แวะซิมได้ค่ะว่ารสรสชาติจะเป็นแบบใดสิเทียบภัตตาคารเพิ่นได้บ่หรือว่าจั่งใดค่ะราคาก็ย่อมเยาค่ะก็อิ่มพุ่นล่ะค่ะแต่ละคนก็กินบ่เบิดก็มีค่ะ
อืม ต้องมาพิสูจน์เองเนาะ
ก็ต้องมาพิสูจน์เองว่าเป็นจั่งใดรสชาติ
ครับเพื่อท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาอำเภอคอนสวรรค์นะครับ แนะนำครับแวะรับประทานได้หรือว่าหากว่าท่านผู้ชมเป็นคนต่างพื้นที่ต่างถิ่นมาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมของทางร้านผัดไทยคุณแมวผมจะปักหมุดไปใต้คลิปนะครับ คุณแมวครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมเลยกันแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากๆให้ร้านปังๆนะคุณแมวนะ
ค่ะขอบ
กิจการรุ่งเรืองครับผม
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ เชิญแวะมาชมได้นะคะ